คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี วันนี้นะคะเลขชุดสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนเรามาดูผลของ วันที่แปดกันก่อนนะคะวันที่แปดเนาะ รอบพิเศษนะคะเพื่อนๆเก้า หนึ่ง เจ็ดนะคะ เสียดายเนาะเฉียดไปตัวเดียวนะคะไม่งั้นเราก็เข้าเป็นตัวกลับแล้วนะคะ รอบปกตินะคะสองหกหก ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดเนาะรอบ วี ไอ พี สองห้าสี่ก็หลุดนะคะเพื่อน หลุดนะคะไม่เข้า สักหน่อยเลยนะคะเพื่อนเนาะต้องขอโทษขออภัยสำหรับเพื่อนๆที่ตามเลขสามตัววันนี้นะคะเพื่อนหลุดนะคะเรามาดูของวันที่เก้ากันนะคะวันนี้เนาะต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะไปดูตัวแรกนะคะเพื่อน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะคะ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ แปด แปดนะคะ ห้า หก สาม ห้า เก้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม หนึ่งและตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนเก้า หก สี่นะคะ ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็นำไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย